นอกโลกเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องลี้ลับ ด้วยความที่มนุษย์เรายังไม่สามารถออกไปนอกโลกได้แบบสบายๆ ทำให้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายบนนั้นที่เรายังไม่อาจรับรู้ถึงมันได้ ถึงอย่างนั้นคนเราก็ยังพยายามที่จะค้นหาคำตอบของสิ่งที่พวกเขายังไม่รู้เหล่านั้น เรื่องราวสุดประหลาดที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางในอวกาศ บ้างก็มีเหตุผลมารองรับแล้วบ้างก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ อพอลโล สิบ ได้ยินเสียงเพลงจากอีกด้านของดวงจันทร์ ลูกเรือของอพอลโล สิบ อ้างว่าพวกเขาได้ยินดนตรีแปลกๆจากอีกด้านของดวงจันทร์นักบินอวกาศสูญเสียการติดต่อกับโลก ดังนั้นเสียงเหมือนการผิวปากที่มีความถี่ต่ำในตอนนั้น จึงไม่สามารถมาจากโลกของเราได้ และปรากฏการณ์นี้ก็ยังไม่ได้รับการอธิบายแต่อย่างใด การใช้ชีวิตในอวกาศสามารถเปลี่ยนยีนของคุณ และทำให้คุณยิ่งสูงขึ้นได้ มาร์ค เกลลี่และสกอต เกลลี่เป็นฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกันและยังเป็นนักบินอวกาศด้วยอย่างไรก็ตามหลังจากการเดินทางสู่อวกาศของสกอต เกลลี่ยีนของเขา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับมาร์ค เกลลี่ นอกจากนั้นสกอตยังสูงขึ้นพอสมควรเนื่องจากแรงดึงดูดที่น้อย ทำให้มีการขยายของกระดูกไขสันหลังมากขึ้นด้วย มีลูกกลมๆสีเขียวเคลื่อนเข้าหายานอวกาศเมอร์คิวรี กอร์ดอนคูเปอร์สังเกตเห็นสิ่งรบกวนนอกยานอวกาศในขณะที่กำลังโคจรรอบโลกในช่วงต้นของภารกิจเมอร์คิวรี เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างเล็กๆของยานเขาสังเกตเห็นลูกกลมๆสีเขียวเคลื่อนที่เข้าหาเขา เขากังวลกับสิ่งที่เห็นและเริ่มขั้นตอนสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ลูกกลมๆที่ว่ากลับหายไปอย่างรวดเร็วแถมในเวลานั้นเองระบบติดตามของสถานีในเมืองมาเชียประเทศออสเตรเลียก็สามารถรับสัญญาณของวัตถุที่ว่าได้ด้วย มีมหาภัยพิบัติลึกลับที่มีความรุนแรงกว่าดาวฤกษ์ทั้งหมดในกาแล็กซี่ของเราพันเท่ากล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลและกล้องโทรทัศน์อวกาศสปิตเซอร์สามารถจับภาพเหตุการณ์มหาภัยพิบัติขนาดมหึมาจากกาแล็กซี่ขนาดเล็กที่ห่างออกไปประมาณ สิบจุดเจ็ด พันล้านปีแสงจากโลก แม้ว่าจะมาจากกาแล็กซี่ที่เล็กกว่าของเรา แต่พลังงานที่ปล่อยออกมาจากเหตุการณ์นี้มีพลังมากกว่าดาวฤกษ์ทั้งหมดในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกรวมกันถึงพันเท่า เชื่อว่ามีสาเหตุมาจากการระเบิดของรังสีแกมมา แต่สิ่งที่ทำให้ขนาดและความรุนแรงของเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนั้น ยังคงเป็นปริศนา นักบินอวกาศของนาซาอ้างว่าเขาเห็นปลาไหลอวกาศในระหว่างการเดินทางสู่อวกาศนักบินอวกาศของนาซาชื่อสตอรี่มัดเกรฟอ้างว่าเขาได้เห็นสิ่งที่มีรูปร่างคล้ายหลอดหรือปลาไหลเลื้อยอยู่ที่บริเวณชั้นบรรยากาศชั้นนอกสุด การกล่าวอ้างของเขายังบอกอีกว่าพวกมันมีระบบขับเคลื่อนเป็นเอกลักษณ์ของมันเอง จึงไม่มีทางเป็นขยะอวกาศตามปกติ และจนถึงทุกวันนี้มัสเกรฟก็ยังคงยืนยันในคำกล่าวอ้างของเขา นักบินอวกาศสกอตต์เกลลี่ทวีตภาพที่มีสิ่งของแปลกๆคล้าย UFO ที่มุมภาพ สกอตต์เกลลี่กลายเป็นผู้มีชื่อเสียงในแวดวงโซเชียลมีเดียจากทวีตของเขาในขณะที่อยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ เพราะที่มุมด้านบนขวาของรูปถ่ายที่เขาโพสต์มีวัตถุประหลาดซึ่งเปล่งแสงหรือการสะท้อนแสงปรากฏอยู่ ผู้คนถกเถียงกันอย่างหนักเกี่ยวกับภาพถ่ายที่ว่า แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังไม่อาจจะทราบได้ว่าตกลงสิ่งที่เห็นนั้นแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ มีภาพ UFO ติดอยู่ในวิดีโอที่ส่งมาจากของสถานีอวกาศนานาชาติ เจดอน บีซันสังเกตเห็นบางสิ่งในระยะไกลในขณะที่เขากำลังเฝ้าดูภาพสดจากสถานีอวกาศนานาชาติ เขารีบจับภาพหน้าจอที่มีวัตถุรูปร่างคล้ายยานมิเลเนียมแฟลคอนจากสตาร์วอร์ทันทีโดยที่เขากล่าวว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ขยับไปไหนอยู่เกือบสองนาทีก่อนที่จะหายไป อย่างไรก็ตามทางนาซาไม่เคยออกแถลงการณ์เกี่ยวกับการพบเห็นที่ว่า หรือการพบเห็น UFO อื่นๆในการถ่ายทอดสดจากสถานีอวกาศนานาชาติเลย นาซาตัดการสตรีมสดเมื่อมี UFO เข้ามาในกล้องระหว่างสตรีมสดจาก ไอ เอส เอส มีลูกกลมๆสีแดงหกดวงปรากฏขึ้นในภาพก่อนที่การสตรีมจะถูกตัดออกไปและเมื่อภาพกลับมาลูกกลมๆที่ว่าก็หายไปและไม่มีอะไรที่ปรากฏขึ้นอีกสิ่งที่แปลกเกี่ยวกับคลิปนี้คือมุมมองกล้องถูกหันออกไปจากโลกและดวงดาวไม่น่าจะสว่างพอที่จะเห็นได้ด้วยกล้อง อีกตัวอย่างหนึ่งคือเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันสิบห้า เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในวิดีโอภาพเหนือโลกและก็มีการตัดภาพออกไปทันทีเช่นกัน เด็กจากโลกอื่น ในเดือนสิงหาคม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ในสเปนมีเด็กสองคนซึ่งมีผิวหนังสีเขียวเป็นมันวาว และมีดวงตารีเฉียงเดินออกมาจากถ้ำแห่งหนึ่งเด็กสองคนนั้นสวมเสื้อผ้าที่ทำจากวัตถุประหลาดและพูดภาษาประหลาดที่ผู้เชี่ยวชาญภาษาจากบาร์เซโลนาไม่เข้าใจ และไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นภาษาอะไร เด็กที่เป็นผู้ชายตายก่อนส่วนเด็กผู้หญิงยังอยู่ต่อมาและหัดพูดภาษาสเปนได้จนคล่องเธอเล่าว่าเธอถูกนำมาจากดินแดนแห่งหนึ่งมีพระอาทิตย์ขึ้นและถูกหอบมาทิ้งไว้ที่ถ้ำนั่นดินแดนที่ว่านั้นเป็นดินแดนของดาวอีกดวงหนึ่งใช่หรือไม่หรือว่าพวกเธอถูกส่งตัวมายังโลกด้วยยานอวกาศหรือเปล่าหรือมาจากมิติที่สี่ก็เป็นได้เดลีสตาร์นักล่า UFO อ้างยานโรเวอร์สำรวจดาวอังคารขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา นาซา ถ่ายติดภาพมนุษย์ต่างดาวสองตนยืนอยู่พื้นผิวบนดาวอังคารอย่างไรก็ตามพวกนักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อเช่นนั้น โดยสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นหินที่มีรูปร่างแปลกประหลาดมากกว่า พวกนักล่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่อ้างตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน UFO ได้ตรวจสอบภาพถ่ายจากยานโรเวอร์สำรวจดาวอังคารของนาซาและอ้างว่าสังเกตพบสิ่งมีชีวิตบางอย่างคู่หนึ่งมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ปรากฏตัวอยู่ตามแนวหินของดาวแดง ทั้งนี้พวกนักล่า UFO มักใช้เวลานานหลายชั่วโมงตรวจสอบภาพถ่ายที่เผยแพร่โดยนาซาเพื่อพิสูจน์ว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นมีอยู่จริง และการค้นพบล่าสุดนี้สร้างความฮือฮาแก่พวกเขาเป็นอย่างมาก โดยถึงขั้นบอกว่ามันเป็นหนึ่งในภาพถ่ายที่ดีเยี่ยมที่สุดที่เคยถูกถ่ายได้บนดาวอังคาร อย่างไรก็ตามพวกเหล่านักวิทยาศาสตร์ออกมาปฏิเสธสมมุติฐานดังกล่าว โดยบอกว่าภาพเหล่านั้นน่าจะเป็นแค่ภาพลวงตา หรือไม่ก็เป็นแค่หินรูปร่างประหลาดเท่านั้น ภาพล่าสุดนี้ถูกสังเกตเห็นโดยนักล่าเอเลี่ยน สกอตต์ ซีวาริง ก่อนโพสต์มันลงบนเว็บบล็อกของเขา UFO Sighting Daily มันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกคุณว่าพวกมันยังมีชีวิตอยู่หรือมันเป็นรูปปั้น แต่มั่นใจว่ารูปร่างดังกล่าวเป็นข้อพิสูจน์ชัดเกี่ยวกับเอเลี่ยน เขาเขียนต่อว่าคุณเป็นอีกคนที่ไม่เชื่อว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริงใช่หรือไม่ งั้นไม่เป็นไรลองดูภาพเหล่านี้จากพื้นผิวดาวอังคารดูสิ นาซาใช้เวลานานหลายปีแล้วในการค้นหาหลักฐานเกี่ยวกับชีวิตเอเลี่ยนบนดาวอังคาร โดยในขณะที่ผลการค้นพบบางส่วนบ่งชี้ว่าครั้งหนึ่งดาวอังคารเคยใช้ชีวิตอยู่ได้ แต่ก็ไม่พบหลักฐานอย่างหนักแน่นชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใดๆพวกผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าบางทีครั้งหนึ่งดาวอังคารอาจเคยเป็นเหมือนกับโลกก่อนเผชิญเหตุการณ์หายนะที่แปรเปลี่ยนมันกลายเป็นหินเยือกแข็งอย่างเช่นทุกวันนี้ มนุษย์ต่างดาวจี้ยานอวกาศมึงไวเอเจอร์สองส่งสัญญาณประหลาด ผู้เชี่ยวชาญเรื่องวัตถุบินลึกลับอ้าง ยานอวกาศไวเอเจอร์ของนาซาถูกมนุษย์ต่างดาวจี้ยึดเอาไป แล้วใช้เป็นฐานส่งสัญญาณสื่อสารมายังโลก ไวเอเจอร์สอง ยานสำรวจไร้คนขับที่ออกสู่อวกาศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ส่งข้อความแปลกๆกลับมายังโลกสร้างความมึนงงแก่นักวิทยาศาสตร์โดยทั่วหน้า นักวิชาการชาวเยอรมันฮาร์ดวิก เฮาดอฟเชื่อว่านั่นเป็นเพราะมนุษย์ต่างดาวได้เข้ายึดไวเอเจอร์สองไปเรียบร้อยแล้ว ไวเอเจอร์สองได้ส่งข้อมูลกลับมาให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษากันตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนของปีนี้ข้อมูลได้ผิดเพี้ยนไป นาซาชี้แจงว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุมระบบการบินเกิดปัญหา แต่นายเฮาดอฟเชื่อว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว เพราะส่วนอื่นๆของยานดูจะยังทำงานได้ตามปกติ เขาบอกกับหนังสือพิมพ์ไบรท์ในเยอรมนีว่าดูเหมือนมีใครไปตั้งโปรแกรมใหม่ หรือได้ยึดเอายานไป Voyager สอง มีแผ่นดิสก์ซึ่งบรรจุคำทักทาย ห้าสิบห้า ภาษาเผื่อว่ายานจะไปเจอกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญา ดอกเตอร์เอ็ดเวิร์ด สโตน นักวิทยาศาสตร์ประจำโครงการบอกว่าแผ่นดิสก์นี้เปรียบเสมือนแคปซูลเวลา มีไว้สื่อสารเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของเราให้มนุษย์ต่างดาวได้รับรู้ มีทั้งภาพและเสียงที่แสดงถึงชีวิตและวัฒนธรรมอันหลากหลายบนโลกของเรา